บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณน้าคุณใดนะผม หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC พอดีเดินมาหาเห็ดนะพี่นะ ไปเจอลูกนกนะ FC ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ FC ชมกัน ลูกนกน่ารักน่ารักนะพี่นะ พอดีแม่เพิ่งบินออกไปเมื่อกี้นี่นะ FC นะครับผม ว้าว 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 นี่พี่นะดูครับผม บ้านผมเรียกว่านกร้องดาก นกร้องก้น FC นะ นกร้องก้น FC นะ นี่ FC นะ ดู มองหาแม่อยู่นะ FC ชื่อนกอะไรผมไม่แน่ใจทางการนะ แม่เพิ่งบินออกไปนะ FC สามตัวนะครับผม เอาดิ เอาดิ โอ้ สู้ สู้สิ สู้นะผม โอเคครับ ไม่รบกวนนกมากเลยนะ ไป เลาะหาเห็ดต่อนะ FC ว่าจะมีเห็ดนะครับผม หาเห็ดเจอนกนะ FC นะ ฝนตกเมื่อวานนะ ฝนตกเมื่อวานน่าจะเปื่อยหมดแล้ว มีน่าจะเปื่อยหมดแล้วแหละ ก็พามาชมลูกนกนี่ทีนะ น่ารักน่ารักนะครับผม เช้านี้นะครับ FC โอ้โห ในมีควายนะ ควายกินใบนี่คือสุดยอดเลยนะ FC รกมาก ไม่น่าจะคือเรื่องเห็ดเช้านี้นะ FC ก็พามาชมนกกันแล้วกันนะครับผม FC นะ เผื่อว่าท่านอยากจะชม น่ารักน่ารักตอนเช้านะ FC รกมากนะครับผม ปกติตรงนี้เขาของจะมีควายนะ FC จะมีควายกิน จะเป็นเออเติร์ดนะพี่น้อง แต่ปีนี้ควายเพิ่นจำหน่ายหมดแล้วนะครับผม ก็เลยหกหน่อยๆนะครับผม FC ควายกินดีนะครับ หญ้านี่ เป็นคือหน่อไม้ครับ เป็นหน่อไม้เพ็ก คนแบบผม หน่อไม้เพ็กนะครับ FC นะ เราเลาะเบิ่งครับ เผื่อว่าสิมีเห็ดละโงกละงากมา ออกมานะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับผม พามาเบิ่งลูกนกนะครับ นกอะไรรู้ช่วยบอกทีนะ FC ภาษาทางการไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ FC แบบผมเรียกว่านกรองดาก นกรองก้นนะครับ นกรองก้น <laughs> ทับศัพท์เลยนะ FC นะ โอเคครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ